สวัสดีพี่น้องกระป๋าลูกโอ้ไปสั่งค้องมาพี่น้องเดีแล้วทาเบิเร์นแล้วพี่น้องวอกออ้ยสั่งยังไงมียังไงเดี๋ยวทาเบิรงคลิปต่อไปพี่น้องเยเอากินลูกกินข้าวเปลียกซื้อข้าวเปลียกมากินพี่น้องเลยเปียกยงมาแรกเลยชิเนียนห่อสักเครื่อนมีกัเต้สอยกันกับ,บเต้พี่น้องเอาโตัวรับแลวกสี่เบียเบียต่อสบายดีพี่น้องมามาพี่น้องเลย กินข่าเปียกสิมาว่าเรื่องครอบครัวเด้มพี่น้องเด้อเราเลือกอ้นเนี่ยพี่นอ้อ,อ,อ,นนองกรบบอเต้เนาะมีเอฟซีคนหนึ่งพูดคอมเมต์มาพี่น้องเป็นโตที่สีเขียวเด้อพี่น้องเดอเพ่นเม้นอันทำได้มาหนียวแต่อ้นกับมีคอมเม่นหนึ่งที่เพ่นเม่นมาแล้วมันสะดุดขพี่น้องแต่เพ่นกับเป็นเอฟซีตัวโยงเนาะอันก็ขอบขอบคุณเพิ่ลหลายพี่น้องเอฟซี FC ตัวโยงเลยพี่น้อง ผ่าคนเม่นที่หนึ่งหนึงหน้าจะผ่าเม่นหรือโคอมเม่นอันนี้ขอบคุณลหลายเดอ้อบอยมีเจตนาหรืออยากว่ายังให้เพิ่นหรือพี่น้องเดอ้อแค่อยากว่าให้เพิ่นเข้าใจเรื่องเรื่องของอ้นเป็นยังอันเพื่อนหน้าจะเป็นเพื่อนเพศกับอ้อนอีกพี่น้องเพราะว่าเพื่อนคอมเมตนในใน u t u b e อ้อนว่าเฟซบุ๊กอ้อนเป็นยังคือบ่มีบ่าวเต้คือมีเจริกลูกสามคนนาะพี่น้องเนาะอ่ะมัน,นอ้อนกับสีว้าวเลยพี่น้อง บานีพ right. ่นสิเป็นเพื่อนเฟสกับเบลเต้บอให้เขาไปบึงพี่น้องเลยเฟสบลเต้เฟสอ้นจะโพสหูบลูกอันเอาหูบลูกขึ้นก็จริงแต่อ้นโพสหูผัวลงตลอดเดินเด้ออ้นจะโพสหูบลูกแล้วก็ผัวลงเฟสอ้นตลอดถึงเฟสอ้นจะบมีหูบบลเต้ก็ตามแต่อ้นก็จะโพสหูผัวหูลูกลงตลอดเนาะแต่เพสเบลเต้พี่น้องมิตตหูเล่าคนเดียวเลยเล่าก็บโบเคยโพสหูลูกหูเมียลง คัดสิโพสกับพบโอโต้ลงนดนเธอหนึ่งเนาะอันนี้เิ่นมาว่าให้อ้นว่ะแต่สิประมาณว่ะเห้นแต่ตัวบ่หรือประมาณีอย่างนี้แหละเออบวชมันบวสมควรที่จะเอาแต่ลูกขึ้นสารซักสารสองคนเอาแต่น้องบอลกับน้องโอโต้ขึ้นเนาะแล้วบ่มีบาเต้เนาะพี่น้องเนาะอ้นจะห้ไปเบิงเฟซบาเต้น้ำพี่น้องบาทเนี่ยอือเราบ่เคยโพสตูู้้อนลงเฟซเรา แต่อน้นนะโฟตฮูปบลาลงตลอดเฟซอ้นเราพี่าานอ้องเนาะอันนี้จะให้เพื่อเข้าใจนะพียน้องนี่แหละพี่น้องเห็นแค่ในฮู้เราพี่น้องและเห็นคลิปเภาแค่สิบนาทีเราเพี่นอ้องจะเภา,าตัดสินใจพี่น้องเลยอันนี้ก็จะให้เข้าใจเราพียน้องอ้นอถึงอ้นจะไปเอาฮู้บขวาขึ้นแต่อ้นกาก ติดแมนกม่าแล้วถึงอ้นบริโูกเราข้นเล่านัากับแต่โอนกระพดหูกระลลงรู้พี่น้อยอยากให้คนเข้าใจในส่วนตรงนี้เนาะแล้ะคนกระเว่าเรื่องว่าร้ายอย่างเราวพี่น้องน,นอกแต่ว่าจย่าพี่น้องคนหมวกเก็บมาตาัวไร่สิงที่เว่าอ่าเป็นพลหรือว่าตักเตือนอยังเขาเขาจะไปไปนำเอาไปปับปรุงกันเนอะแก้ไข จุดที่มันบบดีหรือว่าจุดที่มันยังขาดที่เิ่นเม่นมาเนาะเนาะจะขอบมุกขอบใจแล้วมีเอฟซีทุกคนที่เป็นห่วงสุขภาพของอนเนาะเนาะว่าเป็นอยัางอดขับไปฟังคลิปกระแม่นอนหายใจแห้งอนหูซึกว่าอนกินเหล่ากินเบียร์มาละกินเหล่ากินเบียร์ร้ายเนาะกันช่วงสงกรานต์มันกินคู่มึงเลยจนมาได้พักผ่อนแล้วกันหูซึกว่าเพี้ยๆในร่างกายของตัวเองหูซึกไม่เหม่อเลยที่น้องเด้อ เมื่อวานนี่กัเขาอ้อนกินหมูกันเมื่อวานนี่กับปกระเอินโทรเอินโทร่วนให้ไปกินแต่ก็เมื่อยพี่น้อยห้าโมเมนต์ยังได้พี่น้อยเข้าไปกินเหล่ากินเบียร์มาเมาเมามาแบบอดรับอดนอนอดรับอดนอนน้ำลูกลูกตื่นก็ขึ้นลูกชงนมชงจู้ลูกหายก็ขึ้นมาเอาลูกกะสินะบางทีนะพี่น้อยมันก็เลยเป็นแบบไม่เมื่อยที่เียนสุขภาพร่างกายเขาแบบนะ้น ขอบโมกขอบใจเอชซีมานิะขู่ทุกคนที่เป็นห่วงเราไปหายไปตรวจสุขภาพยังแน่ยหาไปตรวจกระหู้โรคอ่อนเป็นยังเป็นยังเป็นโรคยังแน่ยร้ายซีมี้หลายอย่างพี่น้องเอ้ความดันเบาเบาหวานเนาะเบาๆกระจาดตับไตใส่พุงแหละในในสุขภาพร่างกายพี่นี่งมีแต่บ่อยากยื้อพี่น้องเอ้ชีวิตอ้อนนะอยู่ได้สบายอ้นก็อยู่พี่น้องอยู่ได้สบายก็อยู่พี่น้องจิตทั้งหลายเนาะ ลูกนี่ผมลืมอานล้ำตามหายได้หนึ่งสาวนี้่ป,ปีนหายสองโทง 那个。 อ่อนกับเมียหมูกับซียาน้อพี่น้องเมียของหมู่เนี่ยพี่น้องแต่ก่อนอ่นอยู่รักสี่เพือนใกล้กัน,นพี่น้องเยือนใกล้กันลิ่นน้ำกันแต่น้อยจนเท่าใหญ่อ่อนจึงได้ง่ายไปอยู่มหาไซตพี่น้องแต่เพิ่นกระสางครอบครัวมีครอบครัวแล้วได้ลูกคนหนึ่งพี่น้องเลยสตาแบบนางกุ้งแหละแลได้ลูกผู้ที่สองได้แต่สามมือพี่น้องลูกก็ออกก่อนกำหนดอีกเดือนเจ็ดเดือน แน่เป็นกระเสียซีตลงน้องๆเสียซีิตลงแบบเกี่ยวกับพ่อแน่พี่น้องที่แรกว่าเป็นฝีเือดีแล้วมันบอดีบอดเศร้าจนมันลามแห้งน้องๆเราไปกวดปอกว่าเป็นมะเร็งในลูกๆหายงรบแพทย์หมอว่าอบได้ประมาณเดือนหนึ่งที่ใหญ่อยู่ลูกสี่ใหญ่อยู่อบประมาณเดือนหนึ่งก็จะได้ออกแต่ห้องหมอลูกแต่ว่าแม่เสียชีวิตแล้วอุนมมันไปส่งสักการหนึ่งมาห้องกับ คือว่าลูกเขายังน้อยอยู่พี่น้องนะกอ็หาเดือนน้ำลงนอกโอกนกันเลยมเมื่อดี๋ยวไปจะโอนกับโอนเงินกระซอยกินทานน้ำพี่นออ้องเลยเป็นการทเคลีเดียวกับนางกุ้งแต่ว่าแต่หัวอันเพิ่นบรรทุกเขาข้าวมาแล้วว่าเพินเนเ่นนรรทุกอันเป็นพญาติในข้อนี้นะเกิดลูกกับเกิดธรรมชาติได้ธรรมชาติ Summer, เดือดามมือเสื้อชีผ้าเทโนไปเหนือบ้านเมียดเดอนพอแสดงความเสียใจนำพ่อบครันผลยังเนาะ มื่อวันนังมือวันที่8แล้วมล้วัึง เงินเงินทางในบยบเต้เงินทางนอกนี้ลงบอลก็วยพอเก็บมีเงาโคตรก็ไม่กี่ลองเนเงินนอกต่อยกันเด่องน้ำเฮขยะ่งน้ำล่าของน้ำเปลี่ยนพอเลยลงพอกนงล่างของน้ำเงินกับมีแต่บัตรเต้ทานล่างที่นอก้น่านอกมากอ่ะมแต่บัเต้ล่า บังทีอ่ะแม่ดีดมากแม่ดชีดรา,ากจะพลอกจากตัวนอกอะตัวในมบเจี๊แลวลนนก,ก็ลากอ่นลากบางทีอะแสบปลูกเรอแตกเลยผมอ้าพี่น้องคลิปนี้อนกับสิเดร่าไปก่อนนะจ้าพี่น้อง ขอบคุณทุกกำลังใจทุกคำคอมเมนต์นะจ๊ะพี่น้องลาไปก่อนสบายดีพี่น้องบ๊ายบาย